สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการผจญภัยใหม่ใน Absolute Kayaking Mangrove ที่อ่าวนานจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่นี่คุณจะได้พายเรือคายักสุดมันผ่านป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่แค่พายเล่นน้ำไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือการผจญภัยเชิงศึกษาธรรมชาติแบบเต็มที่ ระหว่างพายเรือจะมีสัตว์น่ารักน่ารักมาให้เราเห็นเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นลิงน้อยๆวิ่งไปมา ปูดำตัวเล็กๆ ที่แอบซ่อนอยู่ บางวันยังอาจจะโชคดีได้เห็นควานช้างพาช้างมาพักผ่อนอาบน้ำริมคลอง เอาจริงๆ มันเป็นอะไรที่หาชมยากมากนะคะ และถ้าอยากสนุกมากขึ้น ก็สามารถแวะจุดพักเล่นน้ำได้ กระโดดเชือกลงไปแม่น้ำสบายๆ บอกเลยว่าเย็นสุดๆ เหมาะกับการพักผ่อนทั้งวันค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนใครในกระบี่ ลองมาเยี่ยมชม Absolute Kayaking Mangrove กันนะคะ รับรองว่าคุณจะได้ทั้งความสนุกและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ